สวัสดีครับพบผมนะครับ ฟาร์มแฮปปี้เยี่ยมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ปั๊มเงินนะครับ ครับถูกแล้วครับแบบนี้ครับถูกครับ อ๋อค่ะโคตรง่ายครับ
นี่พี่ก๊อฟปลอมชื่อผมนะ อะไรนี่นี่พี่ก๊อฟเขาปลอมชื่อผมเหรอ เนี่ยพี่ก๊อฟเขานำผมไปแล้วอ่ะใช่ป่ะพี่ก๊อฟ
เออใช่
ครับมันจะผ่านทางนี้ครับส่วนสามนันแอดมินให้มานะครับ ใครที่ภาพไม่ชัดนะครับปรับไป เอช ดี ด้วยนะครับ
ปาแป๊กเข้าไปแล้วเขารีบวิ่งเข้าเลย แผนยอดครับพี่ก๊อฟ
นะครับผ่านไปอันนี้นะครับ โอ้ยมีคนส่งให้มาถึงบ้านเลย นะครับผ่านไปอันนี้ไปนะครับ
อะไรวะ
ครับนี่ครับ จะผ่านจากอันนี้นะครับเราเข้าไปเลยครับ
วันนี้เราจะฆ่าหมูให้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค ก็ต้อง เพียงจบเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม